โอ้โหอันนี้ตัวอะไรเนี่ย นี่มันกัปตันอเมริกานี่นะเอ๊ะเราขอจับมือพี่เขาได้หรือเปล่า
ไม่ได้
จับไม่ได้หรอไหนเราขอจับดูดิเฮ้ยเอา <laughs> ผู้หญิงอะไรเนี่ยทำไมผมยาวจังเลยอะ พี่โฟเป็นไร อุ้ยพี่พอสพี่คนนั้นทำไมเขาหน้าตาเป็นแบบนั้นน่ะ เฮ้ยโอ้โหดูดิ คุณหมอผ่าตัดจากห้องพยาบาลนี่นะเฮ้ย เฮ้ย
RS DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
พี่โฟครับตอนนี้นะคะพวกเราอยู่กันที่ลิฟลี่พัทยานะครับไปเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันนะพี่พอสพี่พอสเจอตัวอะไรอะ อะไรพี่พอสเจอตัวอะไร เฮ้ยมีผีจ็อกเกอร์ด้วยหรอไหนไหนพาหมาไปดูหน่อย ไหนคนไหนครับผีจ็อกเกอร์ คนนี้หรออุ้ยพี่เขาเป็นตัวตลกเห็นไหม เอ๊ะเราขอจับมือพี่เขาได้หรือเปล่า
ไม่ได้
จับไม่ได้หรอไหนเราขอจับดูดิเฮ้ยเอา <laughs> ตกใจหมดเลยใช่เปล่านี่ไงนี่ไงจับได้อยู่เห็นไหมนี่เห็นไหมเขาใจดีนะเนี่ย <laughs> นี่ไงนี่ไง เจ้าผีโจ๊กเกอร์ครับว้าว เอ๊ข้างในอ่ะเป็นเครื่องเล่นนะคะพี่พอสครั้งที่แล้วพี่โฟกเข้าไปแล้วรอบนี้พี่พอสอยากเข้าไหม อุ้ยไม่กลัวกันเหรอ ข้างในมันจะเป็นมืดๆด้วยนะแล้วเราก็ใช้ปืนเลเซอร์ยิงผีโจ๊กเกอร์ พอชอบไหม เฮ้ยไม่กลัวเหรอครับ โอ้โห อันนี้ตัวอะไรเนี่ย เย้พวกเราเจอหน้ากากไอรอนแมนด้วยโอ้โห แถวเนี้ยมาว่ามันน่าจะมีซุปเปอร์ฮีโร่เยอะนะพี่โฟกเอางี้ละกันเดี๋ยววันนี้พวกเราจะไปตามหาซุปเปอร์ฮีโร่ที่ลิฟลี่พัทยากันนะครับพี่โฟกพร้อมยัง ไปกันเลยครับพี่เฟียส โอ้โหตัวแรกเราเจอนี่นะครับ robot นะครับเหมือนบับเบิลบีเลยอะแต่มันเป็นสีเขียวดูดิตาเขาเป็นเลเซอร์สีเขียวด้วยนะคะเพื่อนๆนี่โครงเหล็กทั้งตัวเลยนะ พี่โฟกดูดิพี่ทหารอุ้ยหน่วยซิลหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห เท่ไหมพี่โฟก ข้างหน้าเราอาจจะเจอซุปเปอร์ฮีโร่อีกนะครับ ไหนพี่พอสเจอใครอะ โอ้โหนี่มันกัปตันอเมริกานี่นะอุ้ยตัวใหญ่มากเลยนะ โอ้โห สุดยอดเลยแปลงร่างเป็นกัปตันอเมริกาแล้ว นี่เด็กๆอันนี้คืออะไรเนี่ย เราเคยเล่นกันหลายรอบแล้วนะมันจะเป็นให้เราหยอดเหรียญเข้าไปใช่ไหมแล้วเหรียญมันก็จะหมุนเป็นวงกลมนะคะเพื่อนๆอ่ะพี่โฟกลองหยอดลงไปเลยนะ ไหนมันหมุนไหม อุ้ย โอ้ เอาเมื่อไหร่มันจะลงสักทีเนี่ย ของเฟียก็ไหลลงไปเหมือนกันน่ะเห็นไหม โอ้โห ลงไปยังเย้ลงไปแล้ว พี่โฟล์คอันนี้มันคืออะไรเนี่ย พี่โฟล์คลองไปกดปุ่มสีแดงดูดิ เฮ้ยอะไรอ่ะใครเนี่ย โอ้ดูดิดูคุณยายคนนี้เขามีผมปลอมด้วยเห็นไหม เห็นไหมโอ้เขาคือใครน่ะแถมมีชุดฟันด้วยนะเป็นฟันปลอมของคุณยาย อุ้ยน่ากลัว มาม่าไปดีกว่าไปแล้ว นี่คนนี้คือใครพี่โฟล์ครู้หรือเปล่า สวัสดีครับคุณลุงมิสเตอร์บีน
เป็นมาบิแต่งงานได้
คนนี้เขาไม่ใช่เจ้าบ่าวนะพี่โฟล์คเป็นไร อุ้ยอะไรอ่ะพี่พอสพี่คนนั้นทำไมเขาหน้าตาเป็นแบบนั้นน่ะ เฮ้ยโอ้โหดูดิ คุณหมอผ่าตัดจากห้องพยาบาลนี่นะเฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะเอาแล้วเด็กๆหายไปไหนกันหมดเนี่ย พี่เฟียสกลัวไหมอ่ะ อุ้ยใครเนี่ยมานอนอยู่ตรงนี้เนี่ย
ตำรวจ
คุณตำรวจเหรอโอ้ทำไมคุณตำรวจมานอนอยู่ตรงนี้มาม่าว่าไม่ใช่คุณตำรวจนะน่าจะเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของที่นี่แน่ๆเลยเมื่อกี้ก็เลยปล่อยให้คุณหมอผีมาเดินเพ่นพ่านเมื่อกี้นี้น่ากลัวมากเลยนะพี่โฟก
เขาก็เลยหลับไป
โอ้ หมอก็เดินผ่านพวกเราไปเฉยเลยอะอันนี้คือใครเนี่ย อุ้ยน่ากลัวเหมือนฆาตกรอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอะเหมือนหนังเรื่องอะไรสักอย่างอะพี่โฟก อุ้ยน่ากลัวไม่ไปละ
เขา อยู่นานก็ลงไปนานมามันกลายเป็นตัวนี้แล้วเมื่อกี้ว่าเห็นมันกลายเป็นพระอยู่เลย
อุ้ยอันนี้ใครอ่ะอุ้ยนี่มันโจ๊กเกอร์นี่นะ วายดูดิดูปากเขาดิปากเขามีอะไรแดงๆด้วยนะเขาทาลิปสติกหรือเปล่า อุ้ยผู้หญิงอะไรเนี่ยทำไมผมยาวจังเลยอ่ะมันน่ากลัว เดี๋ยวดูหน้าเขาใกล้ๆก่อนเฮ้ยเขาใส่ชุดนอนสีขาวด้วยอ่ะ
เพื่อนพวกนี่
อะไรนะ
เพื่อนพวกตอนอนุบาล
อุ้ยพี่โฟกเพื่อนพี่โฟกทำไมมันตัวสูงอย่างนี้ล่ะอุ้ยไปดีกว่าน่ากลัว อุ้ยตรงนี้คืออะไรเนี่ยมีโลงศพเต็มเลยพี่โฟก นี่ไงโลงศพเต็มเลยอะหลายโลงเลย ตอนนี้พวกเราอยู่ไหนเนี่ยน่าจะเป็นบ้านร้างนะครับดูดิมีแมงมุมยักษ์เกาะอยู่ด้วยอะครับพี่เฟียสลองเดินเข้าไปข้างในดูสิ ดูดิ พี่เฟียสเจออะไรอะ พี่โฟกอะไรอะอุ้ย อะไรอะ ข้างในคืออะไรอะครับ อุ้ย นี่มันตัวอะไรอะผีดิบหรือเปล่าโหผีดิบฟื้นคืนชีพได้ด้วยครับตรงนี้เหมือนมีโครงกระดูกอยู่ในกล่องนี้เลยครับอุ้ยน่ากลัว โอ้โหแล้วฝั่งนี้เจ้าโครงกระดูกตัวนี้กำลังออกจากโลงครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่มาเจอแล้วนี่น่าจะเป็นแม่มดนะเพื่อนๆดูแม่มดเขากินอะไรอะ สังเกตดีๆบนหัวแม่มดมีงูด้วยนะหรือว่าเป็นหนอนเจาะหัวเนี่ย เฮ้ยน่ากลัว เฮ้ยอะไรอะนี่มันกระสือหรือเปล่าดูดิเขามีแต่ตับไตไส้พุงอะครับ อุ้ยน่ากลัว โหถ้ามาตอนกลางคืนนี่น่ากลัวมากเลยนะขนาดตอนกลางวันยังน่ากลัวขนาดนี้นะ พี่โฟล์คเจออะไรอะ เฮ้ยตุ๊กตาผี อุ้ยดูดิเหมือนตุ๊กตาญี่ปุ่นเลยเนาะเขาใส่ชุดกิโมโนด้วยอะครับ
กินอะไรมันน่ารักจัง
อะไรพี่พอเจออะไรอะ ตุ๊กตาเด็กเหรอ
น่าเด็ก
เอ้ยน่ารักนะพี่พอดกล้าเอาไปนอนกอดที่บ้านไหม
อาลี
เอาจริงเหรอไม่กลัวเหรอมันเป็นตุ๊กตาของผีหรือเปล่านะดูดิตรงเนี้ยมีกะโหลกของคนด้วยเห็นไหมน่ากลัว พี่พอจะเอาไปจริงๆเหรอ เฮ้ยเด็กๆดูฝั่งนี้ดินี่มันแม่มดชัดๆเลยเห็นไหมแม่มด3คนนี้เขากำลังทำอะไรกันน่ะ พี่พอลองเข้าไปดูในน้ำนี่มีอะไรหรือเปล่า
มาเข้าไปด้วย
อ๋อพี่พอไม่กล้าเข้าไปพี่พอกลัวเหรอ อ๋อโอเคงั้นเราไปฝั่งนั้นกันดีกว่านะ
เขาพอมีเลือดด้วย
เออเขามีเลือดด้วยอ่ะ พี่พอดูนี่ขาของใครเนี่ยมันยาวมากเลยอ่ะว้ายอะไรเนี่ยทำไมเฮียเปียกกับเฮียโฟไปนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยโอ้โหนี่มันโครงกระดูกของสายเลนเทหรือเปล่านะดูดิมันตัวใหญ่มากนะเพื่อนๆเว้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยเป็นน้ำสีเขียวครับ มันเหมือนน้ำเอเลี่ยนเลยไหมพี่โฟกมันเป็นสีเขียวๆอะเห็นเปล่า น่ากลัวจังเลย เอ๊ไหนนะซุปเปอร์ฮีโร่ที่เราตามหาเขาบอกว่ามีซุปเปอร์ฮีโร่อีกตัวหนึ่งที่เรายังหาไม่เจอนะ
แบทแมนเหรอ
ใช่มันคือแบทแมนพี่พอสกับพี่เฟียสเจอหรือยัง
แบทแมนก็วางอยู่วาง
ไหนพี่พอสไปหาแบทแมนช่วยหมามาดิเขาอยู่ไหนนะ พี่เฟียสเห็นหรือยัง โอ้พี่พอสเขาเจอแล้วเหรอ ไหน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 
ตรงนี้
โอ้โห พวกเราเจอแบทแมนแล้วเย้ตัวใหญ่มากโอ้โห ดูดิ กล้ามเขาเป็นมัดๆเลยนะโอ้โหดูดิแข็งแรงมากเลยนะ โอ้โหพี่เฟียสแปลงร่างเป็นแบทแมนหรือยังอะ โอ้โหพี่พอสต่อสู้กับแบทแมนแล้วพี่เฟียสดูดิเฮ้ยอะไรอะ อ๋อ รวมพลังกับแบทแมนแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้พวกเราน้องฝาแฝดก็ทำภารกิจหาซุปเปอร์ฮีโร่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
มันไม่มีผีเลย
อ๋อมันไม่มีผีแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วพี่พอสกลัวที่ลิฟลี่เบ้า
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะถ้าพี่เฟียสที่พอสโตแล้วนะเดี๋ยวมาพาเข้าบ้านผีสิงพี่เฟียสกล้าเข้าไหม เอาเฟียสยังกลัวอยู่นะครับโอเคงั้นสำหรับวันนี้พวกเรานะครับน้องฝาแฝดขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
พี่บายเพื่อน ให้ฝนนะ